เอามาอยู่กับ มานพ Channel ครับ มาดูสายปั่นครับพี่น้อง อ่าอยู่ในช่วง อ่าฤดูกาลหว่านข้าวครับ แอล สามสิบหก ครับ กับท่อลั่นๆครับ อ่า อ่าถือว่าคุณปูครับ อ่าปั่นดินเหนียวเกี่ยวดินเหนียว แอล สามสิบหก ครับ มาลุยฝุ่นกันครับฝุ่น ฝุ่นกระจายเลยพี่น้อง อ๋อ ท่อลั่นๆครับ อ่าถือว่าอ่าเป็น อยู่ในช่วงหว่านข้าวครับช่วงนี้ หลายที่ครับเริ่มหว่านแล้ว ใช้เวลาก็ ไม่นานครับ การทำนาทุกวันนี้ วิ่งไม่ทันครับไล่ไม่ทัน เดี๋ยวเราดักข้างหน้าเลยครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกครับ อ้อเสียงนี่ลั่นเลย เสียงลั่นๆครับ ถือว่ารุ่นเล็กครับ แอล สามสิบหก คูโบต้า ก็พอดีครับ ทำนาตัวเอง สี่ห้าสิบไร่พอดีเลย อ่าทีนี้โซนอำเภอปราสาทครับ พามาชม โรตารี่ตีดิน อ๋อ เสียงลั่นๆครับ น่าจะ กระต่าย กระต่ายกระต่ายเกียร์สองตัวนี้ ทำให้ผิดนะครับ ต้องหลบฝุ่นด้วยครับ วันละสามสิบไร่สบายๆเลยครับตัวนี้ อ๋อ อ๋อคุณ คุณดีครับ ไม่มีหญ้าเลยครับพี่น้อง ถือว่าสวย บางพื้นที่ก็เสร็จแล้ว ประมาณอีกสักสิบวันก็น่าจะเสร็จหมด ฤดูกาลหว่านข้าว ทุกวันนี้เครื่องทุ่นแรง ทำงานก็ ทำงานเร็วครับ การทำนา เกี่ยวข้าวก็เร็วหว่านก็เร็ว ลั่นทุ่งเลยเสียง ถือว่าแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับตัวเนี้ย แอล สามหก คูโบต้า เป็นวิ่งใหญ่ครับวิ่งยาว สบายเลยครับ ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย ต้องขออภัยด้วยครับ ฝุ่นก็ฝุ่นครับ เล็กแต่เสียงใหญ่ครับ เสียงคูใหญ่กระหึ่ม กระหึ่มทุ่งเลยครับ ไถสองรอบถือว่าหญ้าหมดเลยครับ หญ้าไม่มีเลย โซนฝั่งนี้ที่ดินน่าจะไร่ละสองร้อย แปดสิบครับ ไถสองร้อยสามสิบ อ่ะคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ